สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ พวกเราวงการพระเครื่องนะครับ
วงการบันเทิงครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับเพลงหยุดเวลาไว้ช่วยกันร้องด้วยนะครับผม
สุดท้ายรักเรา ก็จบเท่านี้ ทุกนาทีจากนี้จะเปลี่ยนไป เธอต้องก้าวตามเวลา ที่เปลี่ยนที่หมุนไป เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง แต่อย่า ได้ไหม และบอกว่าฉัน จะได้เจอกับคนในฝันกับรักที่ดีกว่า เวลาเธอ ตามเข็มนาฬิกา แต่ว่าฉันต่อจากวัน
ขอเงินสวยๆขึ้นมาหน่อยได้ไหมขอให้รวยเลยโกตาม
นี้ จะหยุดเวลาไว้ หยุดเพื่อรอเธอกลับมา ไม่ว่าจะนานกี่แสนนานลมหายใจ หยุดเวลาไว้ ขอใช้ทุกชั่วโมงจากนี้ไป อยู่กับภาพความหลังที่มีเธอ เพราะไม่ต้องการมีใคร
ตะกี้ใครร้องขอให้หน้าตาดีนะครับ
ใครรักใครหลงอะไร
ให้ฤดูที่ผ่าน
สวัสดีด้วยนะครับ
เธอได้พบ ภาพดีๆใส่หัวใจเพิ่มเติม แต่ฉันขอจำวันคืนทุกๆอย่างบนภาพเดิม ไม่คิดจะเริ่มกับใครแล้วโปรดอย่า ของเขาแรงนะเนี่ย บอกว่าฉัน จะได้เจอกับคนในฝันกับรักที่ดีกว่า เวลาเธอ ตามเข็มนาฬิกา แต่ว่าฉันต่อจากวันนี้ จะหยุดเวลาไว้ หยุดเพื่อรอเธอกลับมา ไม่ว่าจะนานกี่แสนนานลมหายใจ หยุดเวลาไว้ ขอใช้ทุกชั่วโมง นี้ไป อยู่กับภาพความหลังที่มีเธอ คงไม่ต้องการมีใคร
อ่ะกรี๊ดได้ไม่ต้องอายนะครับกรี๊ดได้นะครับ
พวกเราวงการบันเทิงนะครับขอเสียงให้พวกเราหน่อยเร็ว
อยากเล่นดนตรีมากเลยไม่เล่นนานมากเลย
จะลืมไปแล้วว่าเล่นยังไงอ่ะใครร้องได้ช่วยร้อง
สุดท้ายแล้วดัง
จะหยุดเวลาไว้ หยุดเพื่อรอเธอกลับมา
เยี่ยมมาก
ไม่ว่าจะนานกี่แสนนานลมหายใจ หยุดเวลาไว้ ขอใช้ทุกชั่วโมงจากนี้ไป อยู่กับภาพความหลังที่มีเธอ เพราะไม่ต้องการมีใคร
ตบมือให้ด้วยกันแล้ว
อยากจะหยุดช่วงเวลานี้ไว้นะครับโอ้โหน่ารักมาก
หยุดเวลาไว้ครับผมซิงเกิลล่าสุดของพวกเรา
วงการบันเทิงครับ
ครับผมก็
ขอบคุณครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับขอแนะนำตัวก่อนแล้วกันนะครับครับคนแรกเลยครับสวัสดีครับผมออฟ เอฟ หกครับ
สวัสดีครับผมทีครับ
สวัสดีครับผมติ๊กเจษฎาพร
เอ้
โอ้
ยตายแล้วตัวเอง
ตลอดเลยนะครับแม็กนะครับผม
แม็กครับผม
แม็กวิรดลเดี๋ยวนี้เป็นไม่ใช่แม็กธรรมดาแล้วเป็นแม็กคอฟฟี่ปิ้นแล้วนะเดี๋ยวนี้
เฮ้ยอะไรนะ ครับผมก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ
ก็
Coffee Prince ครับจะเริ่มฉายประมาณกลางกลางปีนี้ครับผม
ถือโอกาสขายของเลย
ครับ
ถ่ายทำอยู่ที่เชียงใหม่ครับผม
ตอนนี้ก็ถ่ายทำอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
โอ้วันนี้ได้มีโอกาสจริงๆแล้ว
ถ่ายกันอย่างเดียวหน้าซีดเลย
จริงๆแล้วนะครับไม่ใช่ท้องเสีย
โอ้ไม่ใช่นะครับ
จริงๆแล้วจริงๆวงเรานะครับมีด้วยกันสี่คนนะครับก็
ครับ
ครับ
อีกคนหนึ่งก็คืออิดนะครับตอนนี้ก็ไปศึกษาต่อ
ไปเรียนต่อที่ลอนดอนครับผม
ที่ อ่าฮะ
เพลงเมื่อกี้ที่เราร้องก็คือเพลงหยุดเวลาไว้นะครับเป็นซิงเกิลล่าสุดของพวกเราวงการบันเทิงนะครับก็ขอฝากไว้ในใจทุกคนด้วย
โอ้โห มาสลิเกใช่ไหม
บางคนเขาเคยฟังเพลงแต่เขาไม่รู้ว่าใครร้อง
แม่ยกอยู่ไหน อ่า
อ่าพวกเราเนี่ยแหละ
พวกเรานี่แหละครับเพลงนี้นะ
หน้าตาอย่างนี้แหละร้อง
จริงๆแล้วคือพวกเราก็เล่นดนตรีไปด้วยนะครับแล้วก็ร้อง
อ่ะ
ใช่ครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้จ้างงานเนี่ยเขาไม่จ้างครับ
ทำไมอะ
ให้จ้างให้เรามาร้องอย่างเดียว
ร้องอย่างเดียวโชว์หน้าตาอย่างเดียว
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่โอ้โหพวกเราขายหน้าตานะ
กล้าพูดเนาะคุณอาจจะขายได้แต่ผมอาจจะขายยากหน่อย
ครับ เฮ้ย เฮ้ยขายหมดแหละ
เราเรามีหนึ่งเพลงมาฝากครับแต่ว่าไม่รู้จะมีใครอยากฟังหรือเปล่า
อ่าอ่า